คลิปนี้จะพาทุกคนมาส่องฟอร์ม 3 ผู้เล่นของลิเวอร์พูลนั่นก็คืออูโก เอกิติเก้ ฟอเรียนเวียตและอเล็กซานเดอร์ อิซัคที่ลงเล่นให้กับทีมชาติของพวกเขาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา มาดูกันว่าแต่ละคนทำผลงานได้ดีแค่ไหน ก่อนที่จะมาฟังข่าวสารนะครับ ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เริ่มต้นคนแรกนะครับ เมื่อคืนนี้ทีมชาติฝรั่งเศสของเอกิติเก้เอาชนะทีมชาติอาเซอร์ไบจานได้ 3-0 โดยรวมเกมนี้เอกิติเก้มีส่วนร่วมกับทีมเยอะมาก ลงเล่นไป 79 นาทีในสนาม แต่เจ้าตัวก็สร้างความแตกต่างในเกมรุกได้ดีเลยทีเดียว ยิ่งครึ่งหลังเขาได้รับบอลมากยิ่งขึ้น และอย่างน้อยน่าจะมีสักหนึ่งประตู แต่เขาก็ได้1แอสซิสต์จ่ายให้ประธานเอ็มบัปเป้ซัดประตู คนที่2ฟอเรียนเวียตลงเล่นให้กับทีมชาติเยอรมนี เยอรมนีเอาชนะลักเซมเบิร์กได้ 4-0 เกมนี้ฟอเรียนเวียตโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจริงๆ ดูเหมือนว่าการทำงานหนักจะเป็นสไตล์การเล่นของเขาไปแล้ว เพราะการเคลื่อนที่ที่ไม่หยุดเลยตลอด 90 นาที แม้ในช่วงท้ายเกมเจ้าตัวก็ยังมีส่วนร่วมกับทีม สิ่งที่สังเกตเห็นได้เลยก็คือ เขาเล่นได้อย่างมีพลังและโล่งใจมาก และเอาจริงๆ เขาควรได้แอสซิสต์3ครั้งในเกมนี้ แต่อย่างน้อยเขาก็ได้2ครั้ง โดยรวมก็ถือว่าฟอร์มสุดยอดมากในเกมนี้ คนที่ 3 อเล็กซานเดอร์ อิซัคเล่นให้กับทีมชาติสวีเดน สวีเดนแพ้สวิตเซอร์แลนด์ 2-0 ถ้ามองภาพรวมของสวีเดนทั้งหมดในตอนนี้ พวกเขากำลังมีปัญหาจริงๆ ทีมไร้ทิศทางระบบการเล่น แนวรุกดี กองกลางดี แต่กองหลังไม่ดี แต่โดยรวมแล้วเทคนิคก็ไม่ดีเลย และเกมนี้ฟอร์มโดยรวมของอเล็กซานเดอร์ อิซัคตลอด 90 นาที นับเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่อิซัคลงเล่นจนจบเกมตลอด 90 นาที เขามีส่วนร่วมกับเกมรุกตลอดจริงๆ ก่อนที่จะไปเสียจุดโทษประตูแรก สวีเดนควรขึ้นนำก่อนด้วยซ้ำ และอิซัคควรได้แอสซิสต์ด้วยจังหวะนั้น แต่ลูคัสแบกวาว ยิงยังไงไม่เข้าซะงั้น และอิซัคก็เกือบจะยิงประตูได้ด้วยเช่นกัน เขายิงชนเสาไปครั้งหนึ่งด้วยในเกมนี้